สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stranded Deep ใน part ที่ 11 แล้วนะครับผม <laughs> พอดีว่า เริ่มใหม่ <laughs> แม่ง format คอมไหมครับหายหมดครับนี่วันนี้ผมมีอะไรพิเศษมานำเสนอ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะผมไปทำแคมป์ไฟไว้ ด้านล่างใต้น้ำ จุดไฟได้ปะวะเฮ้ยจุดไฟได้นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โหกองไฟใต้น้ำจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหไปล่าฉลามมาหนึ่งตัว นะครับวันนี้เราจะได้กินฉลามกันอย่างอร่อยนะครับผม มาฉลามมา ขอกินหน่อยเถอะ ฟื้ <laughs> เป็น เขาเรียกไงวะเนื้อฉลามอบเกลือนะครับผมนะเผานะครับแล้วก็แช่น้ำทะเลไปด้วย <laughs> มันเผาได้ยังไงวะ ไปดูใต้น้ำได้ไหมเนี่ย พี่ โคตรแบบมีพลังพิเศษนะครับนะ สามารถเสกไฟขึ้นมาตรงน้ำแค่นี้ได้นะครับไม่ต้องจุด <laughs> อาจจะเป็นบั๊กนะครับเราอาจจะไม่ต้องเติมฟืนก็ได้แม่ต้องเติมอยู่แล้วแหละโอเคนอนดีกว่านะครับรอ นะ ก็มาเริ่มใหม่เล่นได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ไปล่าของมาได้ประมาณเท่านี้แหละครับ <laughs> ได้แค่นี้แหละทั้งชีวิตนะครับ นะยังไม่มีเรือยนต์เลยแต่ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ต้องการเรือยนต์เลยมากมายเพราะว่า พายเอาก็ได้นะมีมือมีเท้า น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว ทำไมเด็ดไม่ออกตกลงมาสิ ตกไหมล่ะตกไหมล่ะ ไม่ยอมตก กินนะครับน้ำมะพร้าว ที่จริงมันต้มน้ำได้นะแต่ผมไม่เอาขี้เกียจต้ม <laughs> ผมรู้แล้วครับน้องๆมันต้มได้ครับ เอาหรือจะกินน้ำ <laughs> ไปเผามันทำไมวะเอ้ยไม่ใช่ไปตีมันทำไมเอาละครับเริ่มสับสน แหมนี่กินได้อ่ะติ้งแล้วติ้งแล้วเดี๋ยวไหม้ไปเอาก่อนครับ ไม่ได้นะครับโอ้โหหูฉลามมันโอช้าของเรา ต้องไปเก็บมากิน หิวหิว งอ ไปขอดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนะครับก่อนอื่นไปไหนแล้วว่าลูกมะพร้าว ผมนี่ก็ยิ่งความจำสั้นๆอยู่นะครับนี่อันนี้ไง ชุบฟับฟับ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 ปุ๊ก ดื่มครับ สดชื่นนี่มึงสดชื่นเหรอเนี่ย มาแล้วครับ กินก่อนกินเนื้อ งวบโอ้โหทุกอย่างนี่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับโอ้โหยังกิน M150 ไม่เคยกินบอกเลยเกิดมาในชีวิตไม่เคยกิน M150 นะครับ เราทำอะไรกันดีล่ะ หุยเดี๋ยวลองย่างมันดูดีกว่า ย่างมันติดเผือกนี่ย่างมันได้ด้วย เอาหลายๆอันได้ไหมอ่ะ โอเคย่างโปเตโต้ไปครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าผมเหมือนมาเริ่มเล่นใหม่แล้วเห็นกระเบนอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูกระเบน นะครับ เป็นกระเบนแล้วก็ปลาฉลามน้อยที่น้องๆบอกนะที่ว่ามันสามารถฆ่าได้โดยที่เราไม่ต้องเจ็บตัวครับเป็นลูกฉลามนั่นเอง นะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน รู้สึกว่าไอ้ปลากระเบนมันจะอยู่แถวน้ำไม่ลึกมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี antibiotic นะต้องระวังอย่างดีนะครับนะเดี๋ยวจะเป็นพิษได้นะ จากไอ้ปลาสิงโตตัวนี้ครับมีน้องถามว่าปลาสิงโตฆ่าได้ไหม ฆ่าได้ไหมล่ะเดี๋ยวก่อน เอาปลานี่ก่อนนี่แน่สติงเลสติงเลอ่านถูกป่าวะ นะครับได้มาแล้วครับ นี่โอ้ยโอ้ยหายใจบ่ออกเด้อโอ้ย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 ผมนี่แทบตายครับ มา ได้แล้วครับสติงเล ใช่ป่ะ อ่านถูกป่ะอุ้ยมันสุกแล้ว เดี๋ยวไปเอามันนะครับ เอามัน <laughs> เอามัน <laughs> โรคจิตอีกแล้วกู ดูเสียจบแล้วไม่มีอะไรให้จิตแล้วครับเศร้าใจจังไม่เป็นไรผมจิตได้ทุกเกม <laughs> นะกลายเป็นสไตล์ไปแล้วนะความจิต นี่มาดูกันดีกว่า นะครับ cooking potato วางไว้ตรงนี้ครับนี่เอาจุ่มทรายก่อนที่จะแดกเข้าไป <laughs> เอ๊ะตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวลองฟันมันดูไหมเผื่อมันจะมีเนื้อมาให้กินนะครับชุบฟับ ชุบฟับฟับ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  ฟันไม่โดน เลยให้ผมไปทำอะไรอะเอาไปปิ้งเลยเหรอ เอาไปปิ้งเลยแม่งดีไหม นะใครรู้บ้างเนี่ยทำอะไรได้ตัวนี้ฮะ ปิ้งเลยดีกว่าจับยัดไฟ เอาดิใส่ไฟเข้าไป คืออะไร ทำไมเอาแหย่เข้าไปแล้วมีดินมาโปะ ดินโปะกองไฟ กองไฟแม่งอย่างบั๊กอะ ตีไม่ได้แล้วเหรอโหเศร้าอะ ทำอะไรดีทำอะไรดีอ๋อไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไง <laughs> เหมือนเดิมจุดประสงค์เรา ดูหน้าเขาสิเหรอ ไม่เอาไม่เศร้าสิดูเขาร้องไห้เลยเนี่ยดูทำหน้า <laughs> ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ เดี๋ยวไปดูดีกว่าลูกฉลามมีเปล่า อันนั้นคงไม่ใช่ลูกฉลามอันนั้นคงเป็นพ่อฉลามอะครับ ดูพ่อหน่อยดิพ่อมาดิ เอาดิเขาบอกให้ฆ่าฉลาม49ตัวโอ้โห ผมจะฆ่าจบไหมเนี่ยสัก30 part แล้วกันคงจะจบนะครับ40กว่าตัวเนี่ย เอาดิ เอาดิเฮ้ยมันจะเอาโอ้โหโดนแล้วโอ้เก่งเหรอทำเก่งเหรอ ทำเก่งเหรอ โอ้โหมันจะเอาเราตอนจังหวะขึ้นไปหายใจครับนะจากเท่าที่สังเกตนะครับ มันจะต้องขึ้นขึ้นลงลงด้วยความรวดเร็ว นะครับ แน่ๆจะมากัดกูไม่โดนหรอกนะหายใจก่อนเฮ้ยจ้าครับ เฮ้ยจ้าครับหายไปไหน ฉลามวับ โอ้ยผมฮึดจะเฮิบฮึดจะเฮิบ เอาดิ เอาดิ อย่าโหมันว่ายลงต่ำ มันว่ายลงต่ำมันรู้ถ้าเราไปถูกปลาสิงโตใช่ไหมล่ะเอามันไปไหนแล้ววะ อะไรวะ ไม่มันเลยอ่ะโอ้โห ปอต้าหลามปอต้า โอ้ผมนี่เศร้าใจเลยครับ ลูกฉลามผมเห็นอยู่ตั้ง 2-3 ตัวก่อนที่จะอัดอ่ะพออัดปุ๊บแม่งคือใส่เขินกล้องหายหมดเลย หายหมดเลย นี่เดี๋ยวมาดูปลาไลออนดีกว่านะมีคนบอกว่าพี่ครับฆ่าปลาไลออนได้หรือเปล่าครับ ฆ่าได้ป่ะครับอย่าเข้าไปใกล้มันมากนะชุบฟับชุบฟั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 บฟับไม่โดน ไม่น่าจะฆ่าได้ ไม่เห็นโดนเลย ผมเนี่ยจะโดนพิษมันเข้าไปใกล้เกินนะครับ มันไม่ตายอะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะมีคนฆ่าได้แต่ผมฆ่าไม่ได้ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะเจอก็คือปลาวาฬนะครับอยากจะไปล่าปลาวาฬอย่างที่น้องๆเขาขอมาตอนนี้ยังไม่เจอปลาวาฬเลย นี่นะคือความสะโอ้ ไม่ทะลุมิติได้หมดตลอดเลยวะเนี่ยนี่ทะลุประตู คนทะลุประตูย่อ ย่อทำได้ไง ชีวิตนี้โอ้โห ว่ายน้ำช้าลงจริงๆอะตอนแรกผมนึกว่าไอ้ตีนเป็ดตีนกบตีนอะไรก็ตามแต่ครับ นึกว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะแต่มันว่ายน้ำเร็วขึ้นจริงๆเว้ย เนี่ยเวลาดำน้ำอ่ะนี่แม่งว่ายอย่างช้า เดี๋ยวต้องไปหาเท้ากบมาใส่นะครับ กลัวน้องๆจะว่าคำหยาบเยอะป่ะคำหยาบเยอะป่ะเวลาผมแคสอะช่วยตอบกันหน่อย <laughs> นี่ผมพยายามแบบนี่ไงลูกหลาม นี่ลูกหลามลูกหลามอย่าว่ายหนีสิลูกหลามนี่ครับเขาเรียกลูกหลามครับ black tip นะครับ แต่มันทำไมฟันไม่ค่อยจะถูกมันเลยวะ โอ้โหมันว่ายหนี black tip black tip reef shark อะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ไม่รู้อ่านไม่ออก เอาอะไรวะกูหายใจไปแล้วทำไมมันยัง ตายดิตายดิว้าวว้าวลูกฉลาม นะครับ <laughs> กรีดการ์ดหน่อยครับเริ่มใหม่ต้องกรีดการ์ด ขี่ลูกฉลามได้ไหม งอลูกฉลามก็ขี่ได้นะครับไม่เอาเดี๋ยวตกตาย <laughs> กลัวตกตายอะไม่เอาอะ ขี่ได้ทุกลูกจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าลูกฉลามสามารถแปลงเป็นเนื้ออะไรได้ครับ จะเป็นเหมือนเนื้อฉลามตัวใหญ่อย่างคุ้มค่าเลยไหม มันไม่ใช่ลูกหรอกมั้ง <laughs> มันเป็นฉลามอีกพันหนึ่งที่อาจจะแบบนะอ่อนแอครับ ชึบฟับชึบฟับ ชึบฟับโอ้โหได้2ชิ้น นะเป็น2ชิ้นเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นฉลามใหญ่จะได้4ชิ้นนะครับ ฉลามเล็กได้2ชิ้นนะสะสม โอ้โหสุดยอด ปิ้งดีกว่าปิ้งรอปิ้งหูฉลาม ปิ้งหูฉลามสิครับ ไหนทำอะไรอีกดีนี่ผ่านมา11 นาทีแล้วนะครับเนี่ย ทำอะไรดีนะทำอะไรดีนะ ผมไม่รู้จะทำอะไร จะสร้างบ้านอีกไหม3 part <laughs> ไม่ไหวอะครับ เดี๋ยวก็อย่างที่ว่าแหละครับเดี๋ยวผมจะไป นะทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจุดประสงค์เก่าเดิมเราจะได้เจอ ปลาวาฬนะครับ นี่ไง กินนี่ดีกว่าลองกิน cooked potato ดูครับ นะ งับงับ โอ้โหขึ้นหนึ่งปิ้งทำไมถามจริงว่าปิ้งทำไมนะครับ โอ้คันหัวนะครับตอนนี้หูฟังซื้อมาใหม่สังเกตป่ะดูเปลี่ยนสีโชว์สักหน่อยซื้อมาแพง <laughs> แพงเหรอวะก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับนะ โอ้ไฟดับซะแล้วเดี๋ยวเพิ่มไม้ลงไปก่อน นะเพิ่มไม้ ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับ ผมเพิ่มไม้จะมีดินมาโปะทำไมวะเนี่ย <laughs> ดีวะ นี่จุดไฟ ซึบ โอเค นะเอาหูฉลามจะกินหูแม่ ว่ายไปทำไมดุกดิกนะดุกดิกนะ อย่าหนีดิอย่าหนีดิแน่จริงก็มาดิโอ้โหเดี๋ยวนี้แม่งฉลามแม่งฉลาดว่ะ มันแบบ มันหนีอะครับ พอหลบสายตานิดหน่อยนิดแม่วิ่งเข้าหา ว้าวกัดเลย กัดทำไมล่ะกัดทำไมล่ะฮะตัวเก่านี่เองเจ้ามันเป็นตัวเก่าเจ้ามันสู้ข้าไม่ได้หรอก เอ้เพื่อนไปชมโลกกว้างกันดีกว่า นะครับ ไป เพื่อนไปอยู่ไปชมโลกกว้างโอ้โหเพื่อนเพื่อนอย่าบังสิ นี่ผมให้เพื่อนมาชมโลกกว้างครับ อยู่บนนี้ได้ปะ เอ็งจะอยู่บนนี้เป็นเปล่าวะ เฮ้ย ไปตก นี่ เดี๋ยวผมเอาเตียงไว้บนนี้ได้ไหมอะ นอนบนนี้อยากนอนบนนี้ลงก่อนก็ค่อยลงนะครับเดี๋ยวตกเตียง เราจะนอนบนต้นมะพร้าวดีกว่าคืนนี้นอนได้ปะวะต้องลองนะ ต้องลอง ไม่ได้แน่เลยอะ ฮึบ โอ้อะไรวะ นะครับวันนี้ก็เนี่ยครับ มุ่นอยู่กับการเอาเตียงขึ้นต้นมะพร้าว สร้างสรรหาที่นอนนะครับ โอ้มันไม่ได้อะครับ เอางี้แล้วกันนะครับวันนี้เราจะนอนแบบว่าโยนเตียงขึ้นบนฟ้าแล้วก็กดนอนวู้ จะได้นอนยังเนี่ยอยากนอนแล้วอีก ไม่นานนะครับเราจะได้นอนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะนอนบนต้นมะพร้าวเนี่ยทำไมมันทำไม่ได้ล่ะ กูว่าเดี๋ยวได้ตกตาย <laughs> วางไปสิวาง อย่า ตกเลย จะนอนบนต้นมะพร้าวยังอีกยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะ อย่า โถ่แกกูนอนบนอากาศก็ได้ ฮึ นอนนอน <laughs> นอนไม่ทันอีกอะ เดี๋ยวกูว่าตกต้นมะพร้าวตายแน่ <laughs> โอ้ยโอ้ยแขนหักขาหัก โอ้ยเตียงไปไหนแล้ว เตียงไปไหนแล้ว อี ทำไมมันนอนไม่ได้วะ เอาต้นเล็กๆก็พอทั้งนั้นนะ วางไว้ตรงนี้อ่ะ ขึ้นไปอยู่บนต้นมะพร้าวให้กูนอนด้วยนะ นอนได้ปะ ได้ปะ นอน <laughs> นอนบนต้นมะพร้าวเย้ <laughs> ข้าตื่นบนต้นมะพร้าว นะครับ สามารถนอนได้นะครับบนต้นมะพร้าว โอ้ยแขนหัก ดูแขนผมเบี้ยวเลยเนี่ย ต้องไปหามอร์ฟีนกินสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าปู กินแล้วได้อะไรเท่าไหร่บ้าง โอ้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แย่จังแขนหัก จะร้อง แขนหัก จะร้องไห้ ไม่กินแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาไม่กินแล้ว โยนไปโยนไปไปดีกว่า ไป เที่ยวกันดีกว่า มีน้องบอกมา บอกว่าพี่ครับเวลาดูเนี่ยเขาให้ดูตรงเลขนะครับโอเค40 50นะครับ50ผมจะไปทาง50โอเคป่ะหรือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้เลยนะครับเขาบอกว่าเขามีความรู้มาจากลูกเสือนะครับผมก็จบลูกเสือสำรองมาทำไมผมไม่รู้เรื่องครับ <laughs> ลูกเสือสามัญลูกเสือสำรองเศร้า นะครับสงสัยจะลืมเลือนไปหมดแล้ว นะมีอะไรก็แนะนำมันเข้ามาได้นะครับนะพร้อมจะรับฟังทุกเสียงทุกข้อความ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกาะใหม่ว้าว มีเรืออยู่ใต้น้ำว้าวลงไปเลยพิว เทปกาวไม่เอาแล้วเทปกาวมีเยอะแล้วโอ้โหดีว่ะใต้น้ำแบบชัดเจนมากเลยอะบรรยากาศแบบนี้ What the what ไม่อันนี้เป็นเรือเก่า เราเคยมาแล้วเราเคยมาแล้ว นะครับแสดงว่าทางนี้เรามาแล้วนะครับเย้มาถึงเกาะใหม่แล้วนะครับเกาะที่1แล้วนะช่วยกันนับนะ1นะครับ เป็นเกาะแรกที่เราผจญภัยมาหุยมีอะไรอยู่ใต้น้ำนั่นน่ะ ว้าว ว้าวเครื่องบินว้าวไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น เย็ดเย็ดเย็ดมีอะไรมีอะไรมองไม่เห็นวะ คืออะไรวะอะไรอยู่ใต้ ทำไมมันต้อง <laughs> ทำแบบนี้ทำไมต้องทะลุปะการังไปแล้วผมจะเห็นไหมแล้วว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างนั่นนะครับไม่มีอะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวหายใจแป๊บ <gasps> ลงไป อุตส่าห์ดีใจได้ขวาน อะไรวะ แค่เนี้ย อ้าวมีเรือจอดอยู่ตรงนั้นนะฮะลำบักเอิบเรือ คือเทียบท่าสวยมากแบบไม่ใช่เรือล่มอ่ะจริงๆนะ ไม่ใช่เรือล่มเลยจริงๆนะ เทียบท่าได้แบบโอ้โหโปเชเปโชมาก โปเชเปโชเลยทีเดียวแล้วกูจะขึ้นเรือขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมงงแป๊บนะครับ นี่กูจะขึ้นเรือยังไงครับ ผมถามจริง ไม่รู้ล่ะมันต้องเป็น rare item แน่ๆแหละครับนะนี่ เราใช้เนี่ยนะครับ นะเก็บ stick เลยครับ เราจะสร้าง foundation เพื่อขึ้นไปนะครับได้ยังว้า foundation ทักตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เอ้ย ขึ้นได้แล้วจ้ะ ขึ้นได้แล้ว งามอฟินขาแขนหัก ขาแขนหัก หายยังหายแล้วโหแขนนี่หายหักเป็นปิดทิ้ง หิวแล้วตอนนี้ ทิ้งมอร์ฟีนไป แขนหายหักแล้วครับ มีอะไรเนี่ยมี flare มีไม้พาย มี engine โอ้โหคุ้มค่ามาก คุ้มค่าเหลือเกิน เหรอ อึ๊บมีอะไรอยู่ข้างในนั้นนะครับต้อง ขึ้นประตูไปดู ชึบปึ๊บชึบปึ๊บเฮ้ยอะไรเขียวๆโอ้เป็นหน้ากากนะครับ หน้ากากไว้ว่ายน้ำนั่นเอง โอ้โห แขนหักอีกไหมเนี่ย มากินข้าวกินปลาดีกว่าเรา อึก อึก อิ่มน้ำยังอิ่มน้ำแล้วโอเคทำการเกว้ง เกว้ง ยัดเข้าไปครับ เกือบอิ่มแล้ว ขออีกสัก2ลูก มีลูกเดียวเองต้นนี้ ว้า นั่นไงโอ้โหผมนึกว่าตกมาเจ็บอีกแล้ว จึ๊บปึ๊บ จึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บ เวียง หายหายหายอ้าวไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ โอ้ผมนี่ตกใจเลยครับ งับงับ อิ่มแล้วครับโอ้สบาย สบายแล้ว โอเคสำหรับ part นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้งนะ <laughs> รู้สึกเหมือนไม่ได้สาระอะไรเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามานอนกันอีกดีกว่านะครับ นะ นอนก็ต้องทำเตียงครับเดี๋ยวทำเตียงก่อน นะเดี๋ยวเรามาจากกันไปหลังจากทำเตียงเสร็จแล้วก็หาที่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอปลาวาฬนะฮะตอนนี้ผมแบบอยากเจอปลาวาฬมากนะครับ อยากจะล้มปลาวาฬให้น้องเขาได้เห็นนะครับ อาจจะโดนปลาวาฬแดกเข้าไปเลยทีเดียวนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเวลาตีปลาวาฬแล้วจะเป็นยังไงนะจะสามารถเข้าทะลุถึงเนื้อหนังมันได้หรือไม่ นะต้องมาคอยติดตามชมกันนะครับ มีเตียงแล้วมีเตียงแล้วนอนตรงไหนดีวันนี้หาที่นอนตรงไหนดีครับไปนอนบนหินนั่นดีกว่าเนาะ นะน่าจะเท่ดีนะครับ เอาเลยนอนบนหินนี่แหละครับ นะวันนี้เราจะนอนแบบนอกเกาะนะครับ โอเคไว้เจอกันใน part หน้าสวัสดีครับนอนแล้วบ๊ายบาย